เด็กหนุ่มใช้ขนมไปแลกได้ภรรยาสาวสวยมา8คน เฉินต้าจีเอาขนมมาวางบนโต๊ะ พร้อมแบงค์ร้อยหลายใบ เพราะหวังว่าผียายจะรับเขาเป็นลูกศิษย์ แต่เขาไม่รู้ว่าผียายเป็นผีที่ฝึกฝนเป็นเทพมานานนับพันปี ผียายฝึกฝนมาตามวิถีผี หากต้องการเป็นลูกศิษย์ผียาย จะต้องมีเงื่อนไข3ประการ อย่างแรกต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถสูงมาก อย่างที่สองต้องเป็นของตาย อย่างที่สามคือต้องดูอารมณ์ของผียาย ตั้งแต่ครั้งที่เฉินต้าจีบุกเข้าไปในบ้านผีสิงพร้อมเสี่ยวจิ๋ว เขาเลยรู้ว่าตัวเองเกิดมาพร้อมกับร่างหยาง เห็นได้ชัดว่าเป็นไปตามเงื่อนไขแรก แต่เงื่อนไขที่สองเฉินต้าจีรู้สึกว่าตัวเองยังใช้ชีวิตไม่คุ้ม ยังไม่ได้แต่งงานมีภรรยาเลย เงื่อนไขที่3เฉินต้าจีที่มีชีวิตชีวาโดยธรรมชาติ มักจะทำให้ผียายมีรอยยิ้มทุกครั้ง ดังนั้นผียายก็ชอบเฉินต้าจีมาก ทุกครั้งที่ผียายเห็นเฉินต้าจี แทบรอไม่ไหวที่จะหักคอของเขา จากนั้นก็ดึงเขากลับไปฝึกฝนที่ภูเขาหมาอี ตอนที่เฉินต้าจีได้ยินคำว่าความตายทำให้เขารู้สึกกลัวมาก เสี่ยวจิ่วทำไมผียายถึงอยากฆ่าฉันตลอด แต่เมื่อนึกถึงเมียผีแสนสวยทั้ง8คนแล้ว เขาก็อยากจะกลายเป็นผีทันที แล้วไปกับเมียผีทั้ง8เมื่อมาถึงจุดนี้เรื่องราวของตระกูลเถียนก็จบลง หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน เสี่ยวจิ่วและเฉินต้าจีก็กลับไปโรงเรียนตามปกติ แต่ก็เงียบไปไม่กี่วัน เสียงโทรศัพท์กลับมาทำลายชีวิตอันสงบสุขอีกครั้ง พ่อเฉินบอกว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ผู้กำกับโจได้ขออาจารย์ใหญ่ให้แล้ว ลูกและเสี่ยวจิ่วกลับมาเร็วๆ ก่อนที่เฉินต้าจีจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น สายก็ตัดไป ตัดภาพมาที่เหมือง โจหลี่มิงรู้สึกละอายใจมากพูดกับเสี่ยวจิ่วว่า จริงๆ แล้วไม่ควรรบกวนเวลาเรียนของเด็กๆเลย แต่เรื่องนี้แปลกมาก สงสัยว่าจะมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ที่นี่ เสี่ยวจิ่วก็เข้าใจในทันที ทำไมต้องมาที่เหมือง แทนที่จะกลับหมู่บ้านไปหาคุณยาย ตั้งแต่การตายของผู้เฒ่าหลี่ สภาพจิตใจของคุณยายก็เริ่มแย่ลงทุกวัน โชคดีที่ค่อยๆดีขึ้นจากการรักษาของเสี่ยวจิ่ว แต่คุณยายก็เริ่มแก่ตัวลงเรื่อยๆ โจหลี่หมิงไม่กล้าสร้างปัญหาให้กับคุณยายอีก ดังนั้นจึงมาขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวจิ่ว เสี่ยวจิ่วถามว่าเกิดอะไรขึ้น โจหลี่หมิงไม่ตอบ แต่พาพวกเขาเข้าไปในโรงงาน ความรู้สึกแรกหลังจากเข้ามา เสี่ยวจิ่วรู้สึกว่าที่นี่หนาวเย็นมาก สิ่งที่มองเห็นคือศพประหลาด3ศพคุกเข่าอยู่บนพื้น และยกมือขึ้น เหมือนกำลังบูชาอะไรสักอย่าง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับชมต่อได้ทางช่องเอดี